สวัสดีจ้าทุกคน ถึงหลังจะโดะ แต่เราก็ต้องมาทำนะคะทุกคน นี่คือปลาร้านะจ๊ะ ปลาร้าปลาช่อนเป็นตัวตัว ปลาร้าทำไว้เพื่อจะ เอาไว้ทอดรับประทานนะคะทุกคน แล้วอ้อก็จะลองด้วย อ่าสับปะรดหวาน เนาะ เอาความหวาน จะของสับปะรด มาลองกัน ลองหลายๆสูตรจ้ะทุกคน ยายอ้อยไม่ได้เก่งไม่ได้เชี่ยวชาญนะคะดูปลาร้าตัว ปลาช่อนยายอ้อยสิ ตัวบักเอบบักเอบ ตัวบักเอบบักเอบ เค็มกำลังกินเนาะพี่น้องเนาะ เอาไป ทอด เอาผงแป้งทอดกรอบ ไม่ต้องไอ้นี่เนาะเป็นผงเหมือนเหมือนลำที่ยายอ้อยทำนี่แหละ เอาผงแป้งทอดกรอบ อันนี้ถุงมันเล็กไปหรือเปล่า อืมฮึฮึ อืมฮึ ดูดู ดูที่ดูที่พี่น้อง ตัวใหญ่เราก็ อย่างว่าละเราอยู่เมืองปลาเนาะทุกคนเนาะ เราอยู่เมืองปลาเราก็เบื่อ เรากินหลายเราก็เบื่อ เดี๋ยวอ้อยกินปลาซิวปลาสร้อยนี่พี่น้องจ๋า <laughs> เดี๋ยวอ้อยกินปลาซิวปลาสร้อย เราจะใส่ลำสองแบบนะอันเนี้ยอันนี้แบบเนี้ยเราคือเราคั่วเองพี่น้อง เราคั่วเอง ไอ้สีแดงๆคือเราซื้อมา ความหอมมันก็จะต่างกัน ไม่รู้ว่า ถ้าทำไว้เนาะ เอาไว้ถึงวันที่สิบธันวา ถามว่ากินได้มันก็ทำได้แหละรอ ทำเสร็จแล้วเราก็ เอาใส่ตู้เย็นไว้ก็ได้ แต่ก่อนจะใส่ตู้เย็นเนาะยายอ้อยจะ พอพอคลุกคลุกลำอย่างนี้ปุ๊บ ยายอ้อยก็จะทิ้งไว้ข้างนอกสักสิบวันก่อน สิบวันทอดกินได้นะคะ เจ็ดถึงสิบวันก็ทอดกินได้แล้วก็เหมือนทอดปลาเค็มนะจ๊ะทุกคน เหมือนทอดปลาเค็มกินนั่นแหละจ้า ถามว่าถ้ามีไอเนี้ยคือ ถ้ามี ถ้ามีเมื่อไหร่เราส่งไปให้เจ้าเดียวก็ไม่พอขายทุกคน เขามีกระตังแล้วเนาะเขาสั่งให้ยายอ้อยทำแบบนี้ทุกคนทำเหมือนปลาเกลือเนาะ เอาก้างเอาก้างออกแล่อย่างนี้เลยนะ แล่อย่างนี้นะ เพราะปกติตามที่ยายอ้อยไปดูในเพจหรือดูใน จังหวัดที่เขาทำปลาร้าขาย อย่าง ชัยนาท ทางนู้นน่ะเนาะ มีหัวนะคะทุกคนเอาแค่ไส้กับพุงเกล็ดออก ยังโลละห้าร้อยเลยทุกคน แต่อันนี้เขาเสนอให้ยายอ้อยเองนะ เขาเสนอทำแบบนี้ ให้ให้ให้ยายอ้อยแล้วก็ให้สูตรมาด้วยว่า หมักยังไงยังไง เพราะว่าเขาอยากกินปลาธรรมชาติอันนี้คือปลาธรรมชาติในบ่อที่นาแล้วเนาะ เอาให้ยายอ้อยโลละเจ็ดร้อยทุกคนมันกินง่าย อย่างน้อยๆอ่ะถ้ามันตัวใหญ่คุณก็ผ่าครึ่งแล้วกันเป็นชิ้นเป็นชิ้นเป็นชิ้นแล้วก็ทอด พอทอดเสร็จเนาะ อ่าทอดเสร็จอันสูตรที่ยายอ้อยยายอ้อยกินนะคะทุกคน พอทอดเสร็จยายอ้อยก็จะ เจียวหอมยายอ้อยชอบกิน หอมหอมอะไม่ถึงกับกรอบนะทุกคนเนาะ หอมใส่ ทอดพริกแห้ง เออ โรยน้ำตาล โรยน้ำตาลโรยชูรส แล้วก็ บีบมะนาวเยอะๆมะนาวมันจะไปตัดความเค็มนะพี่น้อง พอมะนาวละลายไปใส่ชูรสน้ำตาลโอ้ยอร่อยแต่ก่อนยายอ้อยบอกกินเนอะพี่น้อง <laughs> มาอยู่ที่นี่พอแก่ตัวลงแล้วอะไรก็กินจ้ะทุกคน แต่รู้สึกว่า ตกมาปีเนี้ย ปลาร้าเนี่ยยายอ้อยจะคือยายอ้อยจะทอดใส่ตลับไว้เนาะทุกคน กินไม่หมดยายอ้อยก็ยัดเข้าตู้เย็น เยอะนะทุกคนเยอะอยู่ ถ้าใครสนใจก็อยากได้นะทุกคนเนาะ เดี๋ยวก็ต้องสู้ สู้ราคาหน่อยเนาะ ถ้าตัวเล็กๆถ้าตัวเล็กอ่ะก็เรียกปลาปลาเล็กปลากลางนะถ้าทำแบบนี้นะจะอยู่โลละห้าร้อยบาท ถ้าปลาตัวประมาณเนี้ย ตัวเกินครึ่งโลขึ้นไปนะจ๊ะทุกคน เพราะมันได้เนื้อเนาะ ซื้อปลามาสิบสิบห้าโล สิบห้าโลนะคะทุกคนถ้าสมมติว่า ไม่ซื้อยายอ้อยลองชั่งนะปลาสิบห้าโลเป็นปลาช่อนตัวใหญ่ๆนี่ พอทำออกมาแล้วอะ ปลาสิบห้าโลเหลือ เหลือไม่ถึงแปดโลนะคะเพื่อนๆ เหลือไม่ถึงแปดโล เพราะหัวไส้พุงมันออกไปหมด อันเนี้ยเราก็เอาแต่เนื้อปลาเนาะเนี่ยเห็นไหม แล้วก็ เราจะเก็บไว้ให้คนที่เรารัก ตัวมีแต่ตัวบักใหญ่ เดี๋ยววันนี้เรา ทำไปด้วยพี่น้องไม่อยากให้เห็นว่า ยายอ้อยอยู่สภาพไหน ยายอ้อยปวดหลังเนาะจู่ๆหลังก็เจ็บขึ้นมาพี่น้องเหมือนโดนถีบแล้วก็ เอวใช้งานไม่ได้ยืนยืนคือ พูดง่ายๆคือยืนแบบไม่มั่นคงเท่าไหร่ <laughs> แต่ยายอ้อยเป็นคนที่อยู่นิ่งไม่ค่อยได้ทุกคนถ้าไหวยายอ้อยก็จะลุกขึ้นมาทำอย่างนี้แหละ ยายอ้อยไม่ยอมนะคะทุกคนยายอ้อยไม่ยอมแบบ ล้มอะทุกคนเข้าใจไหมเข้าใจความความรู้สึกของยายอ้อยไหมยายอ้อยจะไม่ยอมล้ม ตัวนี้จะ ตัวนี้จะให้คุณอาดีกว่าว่า เออคุณอากินเป็นหรือเปล่าไม่รู้นะ เดี๋ยวต้องบอกวิธีแก <laughs> เขียนวิธีให้ วิธี ให้แกเอาไปกินว่ามันจะต้องทำแบบไหนเออ เราก็จะต้อง ทำอย่างนี้ดีกว่า แป๊บอืมตัวนี้ ป่านนี้แกรอประโหลดแล้ว ป่านนี้แกรอประโหลดแล้วแล้ว รอไปก่อนนะ อืม ทำไมยายอ้อยชอบไลฟ์สดใส่วันที่ทุกคนเพื่อ เพื่อยายอ้อยจะได้เตือนความจำนะคะใส่กล้องกล้องของ อ่าที่ถ่ายพิกัดแปลงไร่แปลงนาทุกคน โอเคคลิปนี้แปดนาทีแล้วยายอ้อยก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะเดี๋ยวขึ้นไลฟ์ต่อไปจ้า